แต่อีนี่ไม่ได้ลูก
อ่าอภิวิทย์ตันกิจเจริญ แต่ก่อนเรียกว่าเป็นคู่บุญบารมีนะ เวลาฟังพี่แกฟังแบบไหนนะ ตอนที่นอนอยู่บ้านเลขที่ หกแปดหกทับสี่เจ็ดหกสกลนครเอื้ออาทร รหัสไปรษณีย์สี่หมื่นเจ็ดพันมีคอมมาด้วยถ้าผมทำ
หรือไม่แน่ เพราะว่า มันจะเอาเรื่องผู้หญิงเข้ามาพัวพันให้ผมโมโห เอ่อ โดนัทสองวง ชื่อนางพิมพ์ โตมผอม ทีนี้แว่นตาพ่อบอกได้ ระบบเต็ด นั่นแหละเดี๋ยวเราโหลดกัน เป็นภาษาอังกฤษ คอร์ดหัวภาษาไทย ชื่อจริงนามสกุลจริงบัตรประจำตัวประชาชน อยู่รูปอ่านั่นแหละ ตัวตัวมันจะว่า ว่าแท้ใช่ไหม ว่าแท้ใช่ไหม ว่าพูดจริงเหรอ
ถอยไปเลย
ตัวเป็นไอ้นะวะ
นั่งลงนะสู่เรื่องนี้
ขายน้ำแข็ง โอ้
นนทบุรีอย่างเดียวนี่
ที่บ้าน ไปเบิ้งข่อยเจ้าจะเฮ็ดหยังข่อยได้ในบ้านของอีเตี้ยเออเออมาเป็นหยัง เอารถไปห้ามเอา อีเตี้ย ขายน้ำตะกี้นะอยู่ ข้างๆ ไอ้เจ้าไอ้ข่อยไอ้ข่อย จอยกินสิน
อ่าคุณเบ้ครับ คุณระวังไว้ด้วยนะ การวาง แปลนเมืองของอ่าทางประเทศลาวนะ ระวังไว้ด้วยนะคุณเบ้นะของคุณมันแค่การสื่อสารนะ นะ ผมวางแปลนแบบเมืองของประเทศอินเดีย แล้วก็ประเทศลาวนะคุณเบ้นะไทยบ้านหนองใส หรือว่าเดี๋ยวก่อนขอตัดหนองใสออกไทยบ้านนาหวานนะ นะที่บอกว่าคุมอะไรไว้บางอย่างนะคุณเบ้นะ กรุณาฟังไว้ด้วยนะ อินเดีย ลาว แล้วสิ้นสุดประยุทธ์จันทร์โอชาก็ต้องไปวางแผนอีกอีกหลายที่นะคุณเบ้นะ มึงอย่าคิดว่ากูกลัวมึงนะเรื่องนี้นะ แล้วก็สุทธิสารบุรีงามด้วยอย่ามาหากินกับ อ่าคนที่ชื่อสงขลาบุรีงามนะ นะแค่นั้นแหละ